ข่าวพิธีบวชท่านสมณะและท่านสิกขมาศที่บวรราชธานีอโศกในวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีพิธีบวชสมณะหนึ่งรูป สิกขมาศสามรูป ได้แก่ ท่านสมณะขนองสุภาจโร อดีตท่านเป็นพระอคันตุกะ ชื่อเดิมก่อนบวช นายขนองกสินสอน เป็นคนอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ปัจจุบันท่านอายุ เจ็ดสิบ ปีค่ะ หลังจากที่ได้มาศึกษาธรรมะที่บวรสาลีอโศกได้ระยะหนึ่ง ท่านมาศึกษาที่บวรราชธานีอโศก ท่านทำงานถนัดแทบทุกด้าน เบื้องหลังจนแทบจะไม่มีใครเชื่อว่าท่านจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเองค่ะ ล่าสุดท่านได้รับการโหวตและเข้าพิธีบวชเป็นสมณะลำดับที่ แปดสิบสาม ของชาวอโศกค่ะ ท่านสิกขมาศตรงเตือนนาวาบุญนิยม ปัจจุบันท่านอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นญาติธรรมปฏิบัติศีลห้า เป็นครูที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร รับเทปหนังสือทางไปรษณีย์และไปร่วมงานปลุกเสกเป็นประจำ จนกระทั่งได้ย้ายมาสอนในโรงเรียนที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีในลาออกจากราชการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมาประจำอยู่ที่บ้านราช เป็นชาวชุมชน ช่วยงานเป็นพิธีกรในงานอบรมต่างๆ เป็นผู้ดูแลนักเรียน เป็นครูประจำการโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ที่เพิ่งก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้สมัครเป็นนิสิตสัมมาสิกขาลัยวังชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการโหวตจากสมณะและสิกขมาศให้เป็นปะ เป็นปะ สิบสี่ ปี จึงได้รับการโหวตเป็นกรัก จนวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าโหวตเลื่อนฐานะเป็นสิกขมาศองค์ที่ ยี่สิบห้า ของชาวอโศกค่ะ
ทางแสนไกล เหนื่อยกายท้อใจไม่
ท่านสิกขมาศต้นสายแซ่ซือ ชื่อเดิม สุลี ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเก้า ปี ประวัติของท่าน ขณะเรียนพยาบาลได้อ่านเจอหนังสือแสงศูนย์ ขณะรับราชการเป็นพยาบาลได้มาพบกลุ่มญาติธรรมกลุ่มเชียงราย ได้ย้ายมาอยู่บวรราชธานีอโศกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำงานจิตอาสาด้านพยาบาล จากนั้นได้สมัครเป็นอารามิกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลื่อนฐานะเป็นปะเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นกรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเลื่อนฐานะเป็นท่านสิกขมาศในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านเป็นสิกขมาศองค์ที่ ยี่สิบหก ของชาวอโศกค่ะ ท่านสิกขมาศฝนฟ้านาวาบุญนิยม ชื่อเดิมนางปราศัยปั้นโต ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นอดีตข้าราชการครู ท่านเกิดที่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ย้ายตามพ่อไปอยู่เชียงรายตั้งแต่เด็ก ระหว่างรับราชการครูได้สนใจหนังสือธรรมะชาวอโศก จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้เข้ามาคบคุ้นกับหมู่กลุ่ม มีแม่แดงสุกเกษมเป็นผู้รับใช้กลุ่มในขณะนั้น และในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ลาออกจากข้าราชการครูและไปศึกษาปฏิบัติธรรมที่กลุ่มเชียงรายอโศกหนึ่งปี จากนั้นได้ย้ายไปศึกษาในบวรปฐมอโศก ได้รับการเลื่อนฐานะจากอารามิกา คุณปะ คุณกรัก และได้เลื่อนฐานะเป็นท่านสิกขมาศองค์ที่ ยี่สิบเจ็ด ของชาวอโศกค่ะ ข่าวพิธีบวชเลื่อนฐานะคุณนาคคุณกรัก ที่บวรราชธานีอโศกในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เขตสิกขมาศได้มีพิธีปลงผมอย่างเรียบง่ายของคุณปะพลังเย็นนิยมเพิ่มบุญ วัย ห้าสิบหก ปี ก่อนหน้านี้ คุณกรักได้ฝึกฝนตนเองอยู่ที่บวรปฐมอโศก คุณปะซึ่งบุญบุรณกิติวัย ห้าสิบสี่ ปีเอาภาระงานขับเคลื่อนชุมชนของบวรราชธานีอโศกแทบทุกจุด มีความสามารถแทบทุกด้านเป็นมือเป็นไม้ให้ท่านสิกขมาศทำงานได้สะดวกขึ้น และท่านสุดท้ายคุณปะชุ่มชื่นจิตพิรมรักวัย ห้าสิบเก้า ปี ดูแลแปลงกสิกรรมสวนทำกิน แหล่งอาหารเลี้ยงคนทั้งชุมชน คุณปะทั้งสามท่านได้ปลงผมแต่เช้าเพื่อเตรียมเข้าพิธีบวชเลื่อนฐานะจากคุณปะเป็นคุณกรักรูปแบบที่คุณกรักแตกต่างจากคุณปะก็คือ ปลงผมและห่มสบายเฉียงค่ะ และมีรายละเอียดในข้อวัดปฏิบัติที่ละเอียดอื่นๆมากกว่าคุณปะ ด้านฝ่ายชาย คุณปะผาหินเชาประเสริฐ วัย หกสิบ ปี ได้ปลงผมเลื่อนฐานะเตรียมบวชเป็นคุณนาคด้วยเช่นกันค่ะ ในเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันเดียวกันที่ชั้นสี่ เฮือนศูนย์ศูนย์ได้มีพิธีบวชของคุณนาคหนึ่งท่านและคุณกรักสามท่าน โดยมีท่านสมณะเดินดินติคาวิโรเป็นอุปัชฌาย์ ในพิธีได้มีท่านสมณะดินไทยฐานโย ท่านสิกขมาศตรงธรรมรักพงอโศก และท่านสิกขมาศเพียงแก้วอโศกตระกูล รวมถึงคุณปะหญิงทั้งสี่ท่านได้ร่วมพิธีนี้ด้วยค่ะ หลังพิธีรับศีล คุณนาค คุณกรัก ได้ถ่ายรูปร่วมกับท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ และคุณปะทั้งสี่ท่าน สิ่งที่น่าประทับใจในขณะถ่ายภาพอยู่ในห้องทำงานของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้มีนักเรียนชายระดับประถมศึกษาสามคน ที่เป็นนักเรียนฐานงานสวนทำกิน ตื่นเต้นอยากเห็นรูปแบบใหม่ของป้ากรักชุ่มชื่นจิต ครุฐานงานขึ้นไปถึงชั้นสี่ด้วยอาการดีอกดีใจอย่างล้นหลาม เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของความสัมพันธ์ระหว่างครุฐานงานที่มีรูปแบบและนักเรียนฐานงานค่ะ ขออนุโมทนาสาธุในการเลื่อนฐานะของคุณนาคและคุณกรักค่ะ
ฝึกฝนเมื่อพ่อชี้นำ
มหกรรมผำบ้านราช อาหารแห่งอนาคต เช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์กนิกาพุ่มทอง คณบดีคณะแพทย์แผนไทย และแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี กล่าวรายงานความเป็นมาของโครงการ โดยมีรองศาสตราจารย์ธรรมรักษ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดนิทรรศการ ผำบ้านราช ภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพชุมชนซอฟต์พาวเวอร์ บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรม ณ อุทยานบุญนิยม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี และได้มอบอุปกรณ์ทำเส้น ให้แก่ชุมชนราชธานีอโศก โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมกับชาวชุมชนราชธานีอโศก เพิ่มศักยภาพชุมชนในการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ บนฐานอัตลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรม พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจากพืชที่มีโปรตีนสูง มีคุณค่าทางอาหารสูง ที่เรียกว่า ผำ ซึ่งเป็นสาหร่ายน้ำจืดชนิดหนึ่ง ที่ชาวชุมชนได้เพาะเลี้ยงมาเป็นระยะเวลานานแล้ว เพื่อใช้บริโภคเป็นอาหาร ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างอัตลักษณ์ของชุมชนราชธานีอโศก และเผยแพร่ให้คนทั่วไปได้รู้จัก เป็นอาหารที่มีคุณค่า ส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ ซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ภายใต้บริบทของการเป็นมหาวิทยาลัย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน กิจกรรมภายในงานมีวิทยากรที่จะช่วยตอบคำถาม มีโปสเตอร์ที่จะช่วยอธิบายคุณประโยชน์ของผำ อีกทั้งยังมีตัวแทนของชุมชนที่เป็นคนเลี้ยงผำมาแบ่งปันประสบการณ์ มีการจัดแสดงสินค้าอาหารแปรรูปจากผำบางส่วน ที่ได้พัฒนาภายใต้โครงการ นำมาแสดงในงานโดยบ้านราชเมืองเรือช็อป เช่น วุ้นเส้นผำ ข้าวเกรียบผำ ก๋วยจั๊บผำ มีการสาธิตการทำอาหารจากผำหลากหลายเมนู ทั้งชิมฟรีและจำหน่าย อาทิ ขนมครก สาหร่ายห่อข้าวฮาวายเอียน ข้าวเกรียบปากหม้อ วัฟเฟิลผำ ขนมวุ้นผำ ไข่เจียวผำ โยเกิร์ตผำ ขอขอบพระคุณคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่มาช่วยพัฒนาผำบ้านราช ให้เป็นสินค้าอาหารที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายในราคาบุญนิยม
ข่าวกิจกรรมวันบวร ณ บวรราชธานีอโศก เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมโฮมแฮงที่รวมผลเพิ่มพลังสามัคคีกันอย่างคึกคัก ที่พรักพร้อมองค์ประชุม บ้าน วัด โรงเรียน ทั้งเด็กๆสัมมาสิกขาบวรราชธานีอโศก ผู้ใหญ่และท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ เพื่อช่วยเหลือฐานงานเร่งด่วนเพื่อแบ่งเบาภาระในฐานงานต่างๆในชุมชนดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มสีเหลืองช่วยกันคัดข้าวที่โรงสีบุญคุณข้าว บางส่วนก็ช่วยแบ่งงานกันทำความสะอาด สีแดงไปช่วยกันถอนหญ้าในแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ กลุ่มสีม่วง ไปช่วยตัดแต่งใบชายาเพื่อทำผงผักที่บ้านราชช็อป สีส้มช่วยกันขนดินลงแปลงเพอร์มาคัลเจอร์ เตรียมเผื่อหลังน้ำลดลงแล้วก็สามารถปลูกพืชผักต่อได้ทันที สีชมพูไปช่วยกันขนแกลบลงพื้นที่แปลงนาโม เตรียมพื้นที่จะปลูกผักตามฤดูกาลต่อไป ส่วนกลุ่มจอมยุทธนำโดยน้องบอส นักเรียนอาชีวะศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม ไปช่วยทำความสะอาดภายในตู้เย็นที่อยู่ข้างบริเวณโรงเส้นค่ะ ทุกคนช่วยกันตามกำลังตามความสามารถ งานยากกลายเป็นงานง่าย งานหนักๆก็เบาลง เพราะทุกคนร่วมมือกันด้วยกิจกรรมวันบวรนี้ค่ะ
สูงสุดจริงยิ่งใหญ่ต่างไขว่ต่างคว้า